ตอนนี้เราได้ อะไหล่มาแล้วครับผมไปซื้ออะไหล่มาครับผมแล้วก็ จะมาดัดแปลงปลั๊กไฟครับผม ก็จะต่อเข้ากับปลั๊กตัวนี้ไป
โมเล่คอมแอร์
โมเลคอมแอร์เขาเรียกหน้าคลัตช์คอมแอร์
ระวังมืดนะ
อ่ะวางเลย ครับผม ปลั๊กไม่เหมือนกันนะครับผม ปลั๊กไม่เหมือนกัน แต่ชิ้นเนี้ย แต่ เส้นน่ะเหมือนกัน
เอาปักกี้แบบไหนแบบนี้แบบไหน
แบบใหญ่ สายสีเขียวเหมือนกันนะผมก็เลยว่าเอา มาดูฝั่งนี้ สายสีดำอ้าวต้องมีการต่อแน่นอนครับผมก็มาดู นี่ครับผม ต่อตรงนี้ แล้วก็จะบัดกรีเข้าครับผม บัดกรีเข้า เข้าไปก็จะเสียบปลั๊กได้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็จะไปที่ตัวรถกันนะครับ
นั่นเขาเอิ้นดอกอิหยังล่ะวะลืมแล้ว แต่มาทอดกับไข่ไหม
สโน
เออสโหน ทอดกับไข่ แซ่บอยู่ได้ล่ะ
แต่ว่า ผมแบบบ่ค่อยมัก
บ่ค่อยมัก เรือมาชุบแป้งทอด
เพราะว่าสโนบ่ค่อยมักปานใด แต่คือ ผักบุ้งเอาไปผัดแม่นบ่อันนี้สิหอมมักแซ่บมันเป็นเอกลักษณ์ของมันบ่
อืม
แต่สโนนี่ผมว่า
ผักบุ้งก็มีหลายแบบนะ ผักบุ้งแดง
อ๋อนี่เด้โต๊ะ แม่นบ่นี่สีขาวเนี่ย
อืมแม่น
เอ้ยแล้วว่าแม่นอิหยัง เราต้องละลายอันนี้ก่อนครับ ลองเหยียบ เหยียบไว้หน่อย ไม่ต้อง มันจะอันใหญ่ป่ะ
สองอัน อันเดียว
เอาไปทางใดล่ะ เราย่นมันลงได้ไงช่าง ไม่เราย่นไม่ได้
ย่นไม่ได้
ได้อยู่ เป็นอย่างนี้ แล้วก็พัน อะไรไหม แล้วก็พอ แล้วก็เทป โอเค แล้วก็ ช่างลงป้อนลวดให้ผมหน่อย ป้อนมา
ดูไหม
โอเคถอดปลั๊กหน่อย
ไป
นี่ไปเช็คบอลหลักทีนี้ ทีนี้เราจะใส่ยังไงดี คุมเราจะคุมแบบนี้แล้วก็พันงี้เหรอ ครึ่งทางแล้วกัน เราจะเนี่ยมันปิดตรงนี้ใช่ป่ะเนี่ยมันยืดมาอย่างเงี้ย
อ่ะ
ถ้าเราจะรัดก่อนมันก็อันนี้ก็หุบไม่ได้ก็ต้องให้อันนี้มันคุมนี่ก่อน คุมนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้ แต่อย่างของเก่าเขาก็ไม่ได้ พิมพ์ไม่ได้ใส่อะไรนะช่างหลง แก๊สหมดช่างหลง
อ้าว หมดอะไรเต็มอยู่
ใส่ต้องรีแมปมันหน่อย
รีแมป
ตอนเด็กๆเขา remap แบบนี้ ยกขึ้นปึ๊บแล้วก็เลื่อนมา
ไหนยกแบบไหนอ่ะ
กดขึ้นปุ๊บแล้วก็เลื่อนไอตัวดำนี้มาแล้วก็คลายครับไปอีก
อ่า อ่า
ฟังเสียง
ฟังเสียงว่ามีแก๊สไหม
เห็นไหม นี่ พอใช้นานๆไปรถมันอืดก็ต้อง remap เหมือนกันครับผม
เหมือนกัน
remap ไปเห็นไหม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  remap ไฟแช็กซะแล้ว remap ไฟแช็กซะแล้ว
แต่ก่อนเคยเอามานั่นอยู่ เอามาทำรถเครื่อง ของเล่นรถเครื่องไง อืม
โอเคเรียบร้อย
สมัยนี้มันยังมีอยู่ไหมไฟแช็กใหญ่ๆอ่ะ เห็นไหม
นี่
ยังมีอยู่เนาะแต่ไม่ค่อยมีคนใช้
เขาผลิต เราไม่เห็น อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ต่อเสร็จแล้วเราก็จะไปที่หน้างานกันนะครับผมรถจอดอยู่ห่างประมาณ กิโลหนึ่งนะครับผม โอเค